พระอาจารย์คะ ถ้าตอนใกล้ตาย เราเกิดความตกใจกลัว ตายไปจะตกนรกไหมคะ ถ้าเรามีแค่ศีล5แต่ไม่ได้ฝึกสมาธิเราจะรอดไหม
ตกใจกลัว
ครับตอนใกล้ตายก็ตอนใกล้ตาย
มันหมุนไปตามกรรมของแต่ละคนนั่นแหละ
ครับ
ถ้าเรามีกรรมฝ่ายกุศลไว้ support เนาะ มันก็ยังประคองใจไปได้อยู่นะ ถ้ามีศีลห้านี่ ก็ยังดีอยู่ ไหม ก็ยังถือว่ามีหลักค้ำประกันตัวเองอยู่นะ
ครับ
แต่ว่าศีลห้านั้นต้องเป็นศีลห้าบริสุทธิ์นะ ไม่ใช่ศีลห้าแบบ ศีลพัตตปามาสแบบ ยึดถือผิดนะ
ครับ
ถ้ายึดถือผิด ก็ยังไม่รอดพ้น แต่ถ้าเป็นศีลห้าบริสุทธิ์เนี่ยก็รู้ว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเราเนี่ยปราศจากโทษ มันก็ตายตาหลับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าตายด้วยความสงสัยอยู่มัน ก็คตินั้นก็ยังไม่แน่ นะ